บีดีรีวิวเดี๋ยววันนี้ค่ะบีมจะพามาแกะกล่องสินค้าจากจีนกันบอกเลยว่ารอบนี้ไม่ธรรมดาเล่นใหญ่จัดเต็ม เดี๋ยวรอพี่ๆทีมงานประกอบกันสักครู่นะคะแท้แดนมันก็คือทีวีจอยักษ์นั่นเองบอกเลยว่าตัวนี้ 75 นิ้วเลย
ค่ะบอกเลยว่าพัสดุที่ได้มาไม่มีความเสียหายหรือมีรอยแม้แต่นิดเดียว สภาพสวยมากๆ
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในอ่ะมันจะมีฟังก์ชันเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้จะพามาดูทีวี all in one สุดล้ำจากจีนกันค่ะ บอกเลยว่าน้องคนนี้ไม่ธรรมดา เป็นได้ทั้งทีวีและคอมพิวเตอร์ในเครื่องเดียว และนี่คืออุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะคะ นี่ก็จะมีคู่มือการใช้สินค้าจากจีนค่ะ รีโมททีวี ตัวปากกา และก็ตัวปากกาจิ้มทีวีตัวนี้เลย ซึ่งสามารถยืดได้แบบนี้
โดยเจ้าทีวีเครื่องนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันให้เลือกเล่นหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวไวท์บอร์ดที่สามารถเขียนบนทีวีได้เลย หรือจะเป็นฟังก์ชัน All in One นะคะ ที่สามารถทำงานผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้เลย บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไว้มาเล่นบนทีวีก็ได้ สามารถดู YouTube ได้ความชัดระดับ 4K เลย ทั้งนี้นะคะก็ยังสามารถติดตั้งกล้องที่เอาไว้ประชุม Zoom Meeting ได้อีกด้วยค่ะ สามารถเปิดไฟล์งานเอกสารได้ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ สามารถแคปหน้าจอมือถือขึ้นไปบนทีวีได้เลย สะดวกสบายมากๆ มาดูพอร์ตด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องต่อ USB ต่อสายแลนเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งนะคะยังมีที่เสียบไมโครโฟน และที่เสียบต่อกล้องด้วย
โดยราคาของทีวีเครื่องนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทถึง 50,000 บาทค่ะ ขนาดก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 21 นิ้วถึง 98 นิ้วเลยค่ะทุกคน ใครที่สนใจอยากนำเข้าสินค้าจากจีนแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมทักหา BD cargo นะคะ ฝากเรานำเข้ารับรองว่าประหยัดแถมคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยค่ะ